มึงก็ทำแค่นี้แหละ จะต้องใช่จ้ะนะ มือมึงไป เอาเอา เฮ้ย มึงไงข้อเพ
เออเดี๋ยวฟัง
กดได้ก็ได้ผม ตั้งแต่โลหัน โอ้ยมันมันให้เข้าอะไรนี่ก็จะมา พอทำให้เกิดใหม่เคยหูเคยยินว่า มันเป็นไผมาเกิดเขาได้หยัง ก็ขอมาบอกมากล่าวที่นี่เด้อ ตุขอเป็นชาวมาบอกมากล่าวอยู่ที่ไหน ไปไหนก็ได้ ถ้าว่าแม่นทั้งแม่ก็ให้เก่ง เก่งแห้ง เก่งอีนี่เขาไปเจี้ย บอกที่เขาเป็นเจ้าเนี่ยให้เก่งให้กุย ถ้าพระคุณตังแม่เอาพ้นถ้วยพ้นช้อน ตังป้อ พระคุณตังป้อก็ให้ข้อนี่แกว่ง แกว่งกุยแห้งๆ แต่ว่าแห้งเพิ่นจะไปเจี้ย ถ้าแม่หนังตังป้อนะ แม่ตังป้อก็แกว่ง มาเกิดเป็นไอ้นิ้วนี่ก็ แกว่ง แกว่งแห้งๆ แม่ดังป้อแต่ก็แห้งๆ เอาแห้งๆเอามนๆ ถ้าบ่ปูนนี่บ่เจี้ย เอาแห้งๆปูนเลย โอ้บ่เจ้าไอ้เหี้ย บ่แห้งเนี่ย แม่นก็ถ้าบ่แม่นก็หยุด เอาตั้งแม่มากำเนาะ
อืม
เอาพระคุณตั้งแม่
เอาตักจื้อมันไป เนี่ยปิ่นกะอีพึ่งอีโออีฝนกะ
อืม ถ้าว่าตั้งแม่ก็ให้แกว่งกุยวุ่นวุ่น กุยแห้งๆถ้าไม่ใช่ก็บ่ต้องแกว่งนะ
ถ้าเนี่ยปิ่นมาเกิดก็แกว่งแห้งๆ
แกว่ง เอาพระคุณตั้งพ่อถ้าแม่หนังพ่อแต่ก็แกว่งนะ
เออ
พระคุณตั้งพ่อแต่กาเอาแห้งๆ
โอ้ถ้าแม่ก็เอาแห้งๆดึกกิโลดึก
แห้งๆ
ดู
เออพ้นปากถ้วยปากช้อนเอาเปียกเปียเอาจนปุ๊บ
กิโลมาอยู่ตัวแต่กะ
เออเออ
อืม
เออแม่นแต่พระคุณตั้งพ่อแท้
อืม เจ็บเจ็บ
ขอให้หูแล้วก็หยุด
อืม
หยุดเลยหยุดพึดเลย ต้องแกว่งเลย ทำไปคนใด ถ้าผอยแม่นป้อหลวงกะ ถ้าแม่นป้อหลวงก็ข้อนี่แกว้ง ถ้าแม่นป้อหลวงจะมาอยู่กับหลานอ่ะ เอาแม่งข่อยบอก แกว้ง
บอกเอง
อีเพิ่นกะอีเพิ่นกะ
<laughs>
แม่นอีเพิ่นก็ให้มาแกว่งเด้อ ถ้าแม่นอีเพิ่นก็แกว่งแห้งๆนะแกว่งเอาจนปุ้นนั่นนะ โอเค เอาแห้งๆอีเพิ่นกะใครมาเกิดมางอกกะ ใครมาอยู่กะ แห้งๆ ใช่เด้อถ้าไปใจก็หยุด ไอ้ปีกะปีก็มาเกิดทำกะ ถ้าแม่นไอ้ปีก็เข้าแกว่งโวยๆแกว่งแห้งๆถ้าแม่นไอ้ปีแต่อะปีก็มา ปีมาอยู่บ้านเก่าเมืองหลังเอาแห้ง ถ้าแห้งเป็นเจี้ยถ้าบ่แห้งเป็นเจี้ย เอาป้นเตียนเลยนะ เอาแห้ง ป้นเตียนแต่บ่ป้นเตียนเตี้ยเอาป้นเลย ไอ้ปีขึ้นมา เกิดมาออกแต่เออเหมือนแต่คำเลย ไอ้พี่มาแม่ไหนพี่แล้วก็ ใครได้อย่างกับมาแกว่งเด้อแกว่งเข้าเป็นเจ้านี่ลักตึงไปที่ห้องที่นี่น่ะ ใครได้อย่างไรที่จะห้อง เขาได้ผ้าได้เสียกะ ได้เงินได้ทอง พี่เขาได้เงินนี่ ถ้าเขาได้เงินก็ ถ้าเขาได้เงินก็จะแกว่งโอยโอยแกว่งแห้งๆถ้าได้อย่าง เขาได้มีดได้มุยบ่พี่ เขาจากว่าไอ้พี่แล้วเขาได้มีดได้มุยอย่างก็ ใหม่อะเนาะ
บอกบอก
ถ้าเสียใหม่เนาะ ถ้าใหม่เสียใหม่
บอกว่าอะไร นี่ก็บอก
ได้อย่างบ่บอกกันเลยจะเอาอย่างมาเหือ
อืม
บ่อย่างสักอย่างนี่
อืมเอาแต่ไฟมาประมาณเดียวบอก
เอาไฟมัดมืออย่างเดียวบ่ เอาแต่ไฟเนาะ ถ้าเอาแต่ไฟบ่ได้บ่ได้ก็แกว่ง เอาแต่ไฟบ่ได้แต่โอ้บ่เอาอย่างก้า เอาแห้งได้บ่เอาอย่างอ่ะ บ่เอาอ่ะโอ้ยบ่เอาอย่างอีก มาเอานี่บ่ได้บ่ เกิดมาเพิ่นหูอีนี่ ไอ้แห้งพ้นเตียนบ่พ้นเตียนเตี้ย แห้ง เอาถ้าบ่เอาอย่างก็ขอหยุดเขาเป็นเจ้าหยุด หยุดเลย แล้วจะให้ไผ่เอาไฟเส้นนี้มามัด มาหอบมาห้องเอา เป็นลูกเป็นเต้าอะไฟเส้นนี้ที่จะมามัดหอบเอาอะ มันตะแก้วก็ มันตะแก้วมัดกับแกงเด้อ ยายตะคำบ่ ถ้ายายตะคำมัดก็เข้าแกงเด้อ แกงแห้งๆ แกงมุนๆถ้ามันมุนเพิ่นก็จะบ่เจี้ยเหมาะจะบ่ฮู้เหมาะ เออ ใจอ่ะ พูนอ่ะ ถ้าบ่เอาก็หยุดเลย แต่ให้มีมัดก็ แกง
ก็แห้งๆเลยคุณจะได้เจี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ปุ้นถ้วยปุ้นจอนปุ้น ปุ้นถ้วยปุ้นเทียนปุ้นใต้อีกอ่ะ เออเข้าเป็นเจ้านี่แกว่ง แกว่งแกว่งแห้งๆนะถ้าบ่แกว่งก็บ่ใจถ้าบ่ใจบ่ต้องแกว่งเลย ถ้าแม่นก็ให้แกว่ง นี่ไอ้อีกกะ เออบ่เอาอย่างกับไอ้อีกสักอย่างนี่ แต่คำมาเอ้ย นะแต่คำเลี้ยงก็จะได้คำมากเนาะเป็นลูกเป็นเต้า อืมเอาให้แห้ง ถ้าบ่แห้งนี่เพิ่นจะไปเชี่ยฮะ ตรงนี้กับ จะไปให้ได้เก็บได้เป็นอย่างนะจะไปให้ได้ให้ได้ห้องเด้อ ให้ข้ามมาคืนนะ
มาไป
เป็นใหญ่เป็นสูงมันก็จะไปสิ้น ขาวสะอาดสิ้นนี่ไปมัดถึงอ่ะ อยู่มา ที่จิ้นที่จัดจะไปให้มันอย่างเก่าอย่างหลัง ถ้าอยู่นี่ก็ ธรรมดาก็ให้อยู่อย่างเก่าอย่างเดิมจะไปแยกอย่างอันซ้ำ เออจะไป สิ่งนี้ไปมาถึง นี่ก็พอแล้วนะทุกอย่าง เอาอย่างสักอย่างแต่อีก
อืม
มันมาเอาอย่างสักอย่างนะ
อืมนะ มาเขาได้กับบุ
เนาะ
ก็มากินกับยายนี่มามืนแล้ว เสร็จพิธี
มือนี่เห็นนี่แกเนาะ
อืมนี่เหรอ
อืมไฟที่เหลือนั่นเส้นอ่ะ อืม บ่เอาอย่างนี้เนาะอยู่ดีกินดีก็ไม่ได้ถามเนาะ
จะเอาหนังนี่ ไป
สองเตี้ยกับพี่เอี้ย